วันนี้คุยกันเรื่องการทำกันซึม
I don't care about.
เหงื่อเยอะขอโทษด้วยนะฮะร้อน เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะฮะ ถึงเราจะเทแล้วก็มี curve ขึ้นมาในห้องน้ำเนาะตาม episode ที่เราเคยคุยกันไปละ แต่การกันซึมเนี่ย ผมก็ยังเลือกที่จะทำอยู่นะครับเพราะว่าเอาชัวร์ดีกว่านะครับเหลือดีกว่าขาดนะเรื่องกันซึมเนี่ย คราวนี้ อันนี้คือห้องที่ยังไม่ได้ทำกันซึมนะครับแต่ว่าระหว่างก่อสร้างเนี่ยฝุ่นมันจะเยอะมากๆช่างผมก็เลย เอาตัวปูน grout เนี่ย เอามาปรับระดับก่อน เพื่อทับฝุ่นที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่เราก่อสร้างนะครับก็ทับไปแล้วก็ รอมันแห้งแต่อันนี้ต้องแห้งสนิทจริงๆนะครับถึงเริ่มทำกันซึมได้ เสร็จแล้ววิธีทำกันซึมเนี่ย ในไซต์ผมนะครับผมใช้ตัว Lanco เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะก็เป็น part A part B นะครับก็อ่านรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับตัวนี้มันใช้งานในร่มนะครับแล้วก็เหมาะกับพื้นที่ที่สั่นได้เคลื่อนไหวได้นิดหน่อยอย่างผมเนี่ย มันติดถนนนะครับรถบรรทุกมามันก็สั่นๆเนาะแล้วก็ผสมนะครับตามที่ผลิตภัณฑ์นั้นกำหนดเสร็จแล้วก็ทากันซึมนะครับของผมรอนี้แห้งแล้วก็จะทาเดี๋ยวผมจะให้ขึ้นไปดูตอนนี้ขังน้ำเอาไว้อยู่ 2-3 วันละ แต่วิธีทาที่สำคัญนะผมย้ำนะที่สำคัญ เห็นขอบนั้นปะ ของผมใช้อิฐมวลเบานะครับห้องน้ำ ทาให้มันขึ้นมาประมาณ 30-40 เซนนะครับแต่ถ้าใช้อิฐมอญก็อาจจะแค่10 เซน15 เซนก็พอแต่ที่สำคัญคือต้องเลียผมหมายถึงแบบนี้นะอย่างเงี้ย เวลาทานะอันนี้มันไม่ใช่กันซึมนะบอกอีกที อันนี้เป็นนอนชิงนะผมเทปลั๊กไว้เฉย ทาพื้นให้ทั่วใช่ป่ะพอขึ้นมาตรงเนี้ยทาให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ ขึ้นมาเป็นบัว มันก็จะขังน้ำนะปกติน้ำที่รั่วเก่งๆเนี่ยจะรั่วตามนี้ ตามขอบที่พื้นต่อกับผนังเนี่ยจะรั่วเก่งเนี่ยนะ อันนี้เคิร์ฟที่เราทำเอาไว้เนี่ยเวลาทาให้มัน เลยขึ้นมานะครับกันซึมเดี๋ยวคราวนี้ไปดูที่เราทำกันเอาไว้ นี่นะครับอันนี้ก็คือที่เราทาเลียขึ้นมา แบบ จริงๆถ้าจะให้ดีก็เก็บขอบนี้ซะหน่อยนะจะได้ไม่ต้องยัดตัวกันซึมแต่ผมก็ยัดแปรงอะไรเข้าไปนะถ้าเก็บขอบได้นะฉาบเก็บคร่าวๆไปก่อนรอบหนึ่งก็ดี เพราะว่ามันจะไม่เบี้ยวนะครับ แบบนี้ อันนี้เราขังน้ำไว้ตั้งแต่วันที่1 ตุลานะครับอันนี้เขียนผิด1 ตุลานะ 2-3 วันละนี่นะครับ เป็นไง มีน้ำ ปกติเนี่ย เวลาเขาเทสกันเนี่ยก็ประมาณสัก48ชั่วโมงนะครับ ก็พอละ อย่างเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างนะว่ามันไม่รั่วเดี๋ยวให้ดู2ห้องให้ดูอีกห้องหนึ่ง อันนี้ก่อนห้องเมื่อกี้นิดนึงอันนี้30กันยานะครับให้ดู มาคือเป็น น้ำ เนี่ย อันนี้คือทาขึ้นมาถึงนี่นะครับ มันก็จะไม่ซึมแน่นอนนะ อีกเรื่องนึงที่ต้องระวังคือเรื่องตัวนี้นะ วงกบขาประตูเนี่ย เห็นป่ะผมใช้วิธีบากวงกบ ช่างหลายๆชุดจะใช้วิธีบากปูนนะครับแล้วมันจะซึมเข้าไปข้างในผมใช้วิธีบากวงกบแทน ตอนจบปูกระเบื้องมาจบก็สวยนะครับ ก็มองไม่เห็น เดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน นี่นะครับเห็นไหมตามตะเข็บ ไม่มีซึมนะครับเนี่ย เห็นปะ ก็ฝากเอาไว้แบ่งปันกันแล้วกันเนาะในเรื่องของกันซึม แบบที่พูดทุกคำนะครับทุกครั้งนะครับว่าอย่าเชื่อทุกคำที่ผมพูด ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เชื่อตัวเองมีความสุขกับมันก่อสร้างแล้วพบกัน